เฮ้อ ในที่สุดธุรกิจแมคโดนัลด์ของฉันก็เสร็จแล้ว ขาดแค่วัตถุดิบในการขาย งั้นไปหาซื้อดีกว่า ฮ่าฮ่าสำเร็จแล้ว ฉันจะรวยแล้วเว้ย ต้องขายดีแน่ๆเลย
เฮ้ย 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 เอ้ย คุณลุงครับ คุณลุง คุณลุง
เฮ้ย ว่าไงวะ
คือผมเห็นว่าคุณลุงทำสวนผมก็เลยอยากจะมาขอสมัครงานขอเป็นคนช่วยเก็บสวนคุณลุงได้ไหมครับ
ไม่ได้ ฉันทำคนเดียวก็ไหวอยู่
โอ้ยไปสมัครงานกี่ที่กี่ที่ก็ไม่มีใครรับเลยอะทำไงดีเนี่ย เออแล้วเราจะกินอะไรหิวก็หิวเนี่ยตอนนี้เนี่ยฝนก็ยังจะมาตกอีกชีวิตอะไรวะ ท้อแท้กับชีวิตเหลือเกินไม่ทำไงดีวะเครียดมากเลยตอนเนี้ยไม่มีงานทำเลยอะคือหิวก็หิวตอนเนี้ยโอ้โห
มันมีร้านแมคโดนัลด์อยู่นะ ลองไปสมัครดูสิเผื่อจะผ่าน
จริงเหรอครับคุณลุงนั้นเดี๋ยวผมไปหาดูแล้วกัน หวังว่าเราจะได้งานเถอะนะหิวมากเลยตอนนี้ทำไงดีคงจะอดไปอีกวันเลยนะโอ้ท้อจังเฮ้ยนั่นไงร้านแมคโดนัลด์อย่างที่ลุงเขาว่าเฮ้ยแล้วพ่อค้าก็น่าจะเป็นคนนั้นเลยนะลองไปสมัครดูดีกว่าขอให้ได้เถอะนะขอให้ได้เถอะนะ เอิมคุณครับ คุณครับ
ว่าไง
นี่ใช่ร้านแมคโดนัลด์เปิดใหม่ใช่ไหมครับคือพอดีว่าผมอยากจะมาสมัครงานเป็นพนักงานเด็กเสิร์ฟอะไรแบบเนี้ยครับพอจะได้ไหมครับ
ไม่ได้
อ้าวนั้นผมอยากจะสั่งแฮมเบอร์เกอร์ได้ไหมครับคือติดไว้ก่อนเดี๋ยวผมค่อยมาจ่ายทีหลังได้ไหม
ไม่ได้เว้ย ไปไหนก็ไป บ้าเหรอ ครบ32ปะเนี่ย มาขอติดแบบเนี้ย คนก็เจ๊งหมด
แล้วทำไมต้องยาวครับ โอ้ไปก็ได้ อืมไม่ได้อีกแล้วโอ้ย <laughs> เอาไงดีเราตอนนี้หิวมากเลยอะ ถ้าไปขอคนที่ตลาดก็คงไม่ให้หรอก แต่ทำไม คนเมื่อกี้ถึงได้พูดจาหยาบคายแบบนี้ทำไมพูดแรงจัง คือแค่ไม่ให้ก็คือพูดว่าไม่ให้ทำไมต้องยาวด้วยวะ โอ้ ไม่ชอบเลยคนประเภทเนี้ยขอให้ร้านมันเจ๊งเถอะนะขาดทุนย่อยยับไปเลยสาธุเว้ย เอ๊ะแต่เราก็สามารถทำให้มันขาดทุนได้นี่หว่า ฮะนั้นเอาอย่างนี้ละกันเจอแน่ ไปเปลี่ยนชุดแป๊บ ชวบฮ่าฮ่าฮ่าอาชีพโจรนี่แหละ แล้วเราก็จะอิ่ม แล้วเราก็จะแบบ อิ่มท้องได้คืนเนี้ย ถ้าพูดดีๆตั้งแต่แรกก็คงไม่เป็นแบบนี้หรอกเว้ย ร้านแกเจ๊งแน่ แมคโดนัลด์เพิ่งเปิดใหม่ เดี๋ยวได้รู้ ถึงแล้ว พ่อค้าอยู่ไหนเนี่ย สงสัยฝนตกเลยไม่อยากมายืนหน้าร้าน เอิมสวัสดีครับ พ่อค้า
สวัสดีครับ รับอะไรดีครับ เอ๊ะ ทำไมคุณแต่งตัวเหมือนโจรจังเลยครับ
อ๋อเปล่าครับผมแฟชั่นใหม่ครับแฟชั่นใหม่ ผมขอนั่งตรงนี้นะครับ
ทำไมมาคนเดียวแต่นั่งโต๊ะ6คนครับ เออ
อ๋อพอดีผมกินเยอะครับ ก็เลยจะแบบสั่งเดี๋ยวอาหารวางไม่พอครับ
อ๋อครับ แล้วจะรับอะไรดีครับ
เอามาให้หมดเลยครับ ตามใจทำใจอะไร
รอแป๊บหนึ่งนะครับ
ครับ เสร็จแน่ร้านแก <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า
เฮ้ย อะไรนะครับ
อ๋อเปล่าครับเปล่าครับพูดคนเดียวครับ
อาหารมาแล้วครับ
วางเลยครับ วางเลย
ครับ เดี๋ยวอาหารจะมาเพิ่มนะครับ รอแป๊บ
โอเคครับโอเค รีบๆเลยหิวมากเลยตอนนี้เนี่ย
นี่ครับ มาแล้วครับ
วางเร็วๆสิครับหิวเนี่ยหิว
ขอโทษครับ ขอโทษครับ อาหารมาครบแล้วนะครับ ขอเชิญทานได้เลยครับ
ครับครับ <laughs> อาหารแบบเนี้ย สักกี่บาทกันคงจะแพงน่าดูแล้วถ้าไม่จ่ายสักบาทมันจะเป็นยังไงนะ นั้นเก็บแล้วก็วิ่งเลยเรา ฮ่าฮ่า เก็บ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 ให้หมดเก็บให้หมด เออ ปึ๊บเค้กโอ้โหเค้กน่ากินกิน แล้วก็น้ำเปล่าอีก2ขวดโอ้โห กินไปได้อีกหลายมื้อเลยนะเนี่ย 3 2 1วิ่งครับวิ่งจังหวะนี้วิ่งครับวิ่งวิ่งครับ
เฮ้ยเฮ้ยกลับมานี่กลับมาก่อน ยังไม่ได้จ่ายตังค์กลับมาก่อน
ไม่อยู่แล้วโว้ยไม่อยู่แล้วเว้ย
ว่าแล้วทำไมแต่งตัวแปลก
โอ้ยไม่สนแล้วไม่สนแล้ววิ่งวิ่งวิ่งเฮ้ยเฮ้ยแอบตรงนี้แหละเราแอบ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 
ๆไปไหนแล้ววะ เราสั่งอาหารมาตั้งเยอะ ถ้าหนีได้ขาดทุนยับเลยนะนี่เราอะ
ฮ่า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 สมน้ำหน้าควายร้านบ้าสมน้ำหน้าขาดทุนไปเถอะ คนปากเสียแบบเนี้ยเจอเลย
เฮ้ยทำไงดีเราขาดทุนเลยเนี่ย